ครับวันนี้เราก็มาโปร อะไรวะโปรพายุกับโปรบัคโลนะครับ สนใจก็ทักไลน์มาได้นะครับผมเดี๋ยวทำ เดี๋ยวให้ ID ไลน์ไว้ถ้าใครอยากทำเป็น ก็ช่วยในการผ่านด่านต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะผ่านไหม คนสังเกตนะครับตัวหน้านี่มันจะไม่ตายนะนี่ ตั้งแต่เมื่อกี้ละ ขนนกไม่ค่อยจะมีเล่นด้วย นี่นะครับผม บัคโลกับพายุ
Clear bonus.
นี่นะครับผม สังเกตขนนกผมไหมแต่แค่นี้